รองพ่อเมืองเชียงใหม่ ให้การต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ ที่ตลาดจริงใจมาร์เก็ต อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานในพิธี เปิดโครงการจริงใจ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ยกระดับชุมชนสู่สังคมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และรณรงค์ลดการใช้ถุงพลาสติก โดยมีนายรัฐพล นราดิศร รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารตลาดจริงใจมาร์เก็ต พ่อค้า แม่ค้า และนักท่องเที่ยว เข้าร่วมกิจกรรม โดยรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม และองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน จัดทำโล่ประกาศเกียรติคุณ มอบให้กับผู้บริหารของตลาด เพื่อแสดงความขอบคุณในการสนับสนุนการลดก๊าซเรือนกระจก และเป็นตลาดสีเขียว วลิศลา ทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน